ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติม League of Legends ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ได้ในราคาที่ถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเติมบนเว็บไซต์ richman shop dot com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน หรือช่องทาง ไลน์ Official at richman shop นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย หรือบัตรเติมเกมคุ้มๆ ไม่ว่าจะเป็น Riot Steam รวมทั้งบัตรไลฟ์สไตล์ต่างๆ เช่น Grab ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โน หนึ่ง เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop เติมเกมราคาถูกไว้ด้วยนะ เอาละไปสนุกกันเลย มา Gangplank skin ใหม่ Project Gangplank ปืนมันเท่ดีว่ะ skin นะ ดูทาวาร์ป โดรน โดรน นี่ เป็นโล่ อุ้ย กระโดดยิงโคตรเท่ อ่ะ ตีติดเผาเราวิ่งไวพอละ ลืมเลย ถ้าเล่น Gangplank ต้องแสดงระยะ ไม่งั้นเวลาใช้ skill E มันดูยาก แล้วแต่คนถนัดนะ ของผมเวลาเปิดอันเนี้ย เล่น Gangplank มันดูง่ายดิ กะระยะ นี่ clean clean พยายามวางถังติดตัวไว้ เวลามันเดินเข้ามามันจะได้ตี นี่ เลเวลสอง auto ติด passive แล้วก็วิ่ง แล้วก็ auto อืม แค่นี้ก็ได้เปรียบละ ผมเอาคุกกี้มาหรือเปล่า ไม่ได้เอาคุกกี้มานี่หว่า โดนติดนี่มา มี First Strike โอ้ แย่ละ ผมว่าผมไหวนะเนี่ย โอเค ไม่มีแฟลช มีอันติละ แม่งออกเกาะมากันผมเลยอะ เอ้า อาตามันทำอะไรวะเนี่ย
Their tears will salt the ocean.
อันติช่วยเดินล่าง เอ้า แล้วมันแดดออกแบบง่ายๆเลย เอ้ยทำไมผมกดแฟลชไม่ติดวะไม่เป็นไร อันนี้ผมโยน
My heart is iron. Everyone pays. The seas and men betray.
ห้าวิห้าวิเมียนเตะ
Come.
โอเค
You have slain an enemy.
เจ็ดวิอันติ ปุ้งปุ้ง
I found my hate in the fire.
อือหือ อันติไปไม่ได้เลยเลย วิ่งโคตรไวเลยวะพาสซีฟ
Come. Everyone pays. Dead men tell my tale.
<laughs> ถังโคตรแรง เฮ้ย ลืมมาเพจ
I will burn it all down if I can't have it.
สวยดีซิน ไม่มีลากเกิด แย่ละ ถ้าฮารอนไม่ไปนี่ผม teleport ไปแล้วนะ
They have no
teleport ก็ไม่คุ้มอ่ะ เอาเพจดีกว่า เฮ้ยฮารอนมันคลั่งละ เล่นบิวโซล่าแบ็กก้าดีกว่า อารอนอันติลิซินเซฟการ์ด เซฟไปก็ตายอยู่ดีโดนอันติไบอาร์ด้วย ตุ่ม สามตัว อันติห้าวิ แจ็คหาย ยังไงครับลิซินโดนไดแน่เลยผมว่านะ นั่น อันติ น่าจะได้คิวนะโอเค ดับเบิลบัฟ โอ้ยทำไงดีวะเนี่ยจะเทเลไปก็ไม่ได้นะ รักมันเดินอ่ะ ฆ่ามัน สวย มันกล้าเข้าอย่างงี้วะตอนแรกผมนึกว่าไบอาร์มา เอาป้อมดีกว่า จริงๆคาตาไม่ต้องโลมบนก็ได้นะไปซ้อนล่างน่าจะดีกว่า ผมชนะเลนอยู่แล้วไง
But not my soul.
อ๋ออ๋อ
Enemy killing spree. Enemy triple kill.
เก้าร้อย ซามิล่าน่าจะเหวออยู่อะจังหวะนี้ <laughs> อ่ะแกล้งว่าไปละแอบอยู่ในนี้ต่อโอ้ยรักมันไม่มาวะเนี่ย ใหญ่ เดี๋ยวป้อมให้แล้วกัน อีกสักเวฟนึง โอ้ย ผมตีถังไม่โดนว่ะ โอ้เสียดายจัด
I'll burn it all down if I can't have it.
What the ลงมาไงครับ ถังเดียวตาย
Cruelty for all.
An enemy has been slain.
อุ้ยโคตรแรง เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมีคนมาตีวอร์ด อืม แป๊บแป๊บแป๊บเอาของเอาของก่อน จะบวกอย่างเดียวเลย โอ้ยบวกไม่รอด้วย จบแล้ววะ เอาอันติช่วยก็ไม่ได้อะไรเฮ้ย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  no ดันมาดิดันมาดิ แป๊บแป๊บเอา passive ก่อน โอเค ระวังมันดักนะ เอาไงดีวะ คือคืออันติ อันติไล่สวยเลยซินพอแล้วถอยมา อ๋ออ๋อ เฮ้ยมัน ซามิล่าแม่งเอาไม่ลงวะสิบเจ็ดคิวสิบห้าคิว